ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2565 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีมีนก็จะเป็นช่วงที่ดาวไปกองกันอยู่ในเรือนของลาภะมากมายนะก็ส่งผลให้เป็นคนที่มีโชคลาภนะโชคลาภมากมายมีความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของรายได้ลาภผลในลักษณะต่างๆโอ้เพราะดาวเนี่ยไปกองอยู่เยอะเลยและที่สำคัญที่สุดก็คือดาวอังคารเนี่ยที่เป็นหัวใจของชาวราศีมีนเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จยังคงได้ตำแหน่งนะครับมหาอุดอยู่ในราศีมังกรเขาเรียกเป็นสถิตอยู่ในเรือนลาภะแล้วดาวพระเสาร์เองที่เป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีมังกรก็ดันเป็นเกษตรก็เลยส่งผลให้ชาวราศีมีนนะครับโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการหาช่องทางในการหาเงินหาทองมีโชคลาภมากมายเกิดขึ้นเลยทีเดียวนะเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะ ชาวราศีมีนในช่วงของเดือนนี้นะครับเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังพอสมควรนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีในช่วงของเดือนนี้ท่านเข้าฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์นะถึงแม้จะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์แต่ก็ไม่ได้ติดนวังพิษความร้ายก็ไม่ได้ 100% นะก็อยู่ประมาณสัก 75นะสำหรับบางท่านที่แจ็คพอตนะ ถ้าเป็นการลักินีนะเท่านั้นเองนะครับถ้าไม่เป็นการลักินีก็ถ้ามีสติก็จะไม่มีปัญหานะเอาละนะครับอย่างที่เรารู้กันตนุรักษ์ยังคงอยู่ในภพวินาศกว่าจะปลดเปลื้องพันธนาการตรงนี้รอเดือนหน้าวันที่8 เมษายนทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับชาวราศีมีนก็จะกลับมานะทุกเรื่องเลยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังต้องอยู่ในจุดที่อึดอัดนะครับในรอบ12 ปีนะครับจะกลับมาอยู่ตรงนี้สักครั้งหนึ่งนะในภพวินาศก็ถือว่า ถ้าพ้นเดือนนี้ไปนะครับชาวราศีมีนเนี่ยต้องบอกเลยว่าหมดเคราะห์จริงๆแล้วจะเป็นในช่วงที่แบบโอ้โห ประสบผลสำเร็จในหลายๆอย่างเลยนะยินดีกับชาวราศีมีนด้วยนะครับแต่ว่าในช่วงของเดือนนี้นะฮะเป็นช่วงทิ้งทวนแล้วก็เข้าเพชฌฆาตฤกษ์ตรงนี้จะทำอะไรยังไงอยู่ในเงื่อนไขของความไม่ประมาทดีที่สุด ไม่ประมาทในทุกๆเรื่องและอะไรที่ทำเสี่ยงไม่ต้องทำนะอยู่เฉยๆไปก่อนดีที่สุดนะครับนะก็ประมาณนี้นะเอาละนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะดาวเจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ในภพวินาศยังเป็นจุดที่ต้องอดทนนะแล้วก็ต้องบอกในช่วงของเดือนนี้นะสำหรับบางท่านที่มีดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีนะครับเจ้ากรรมนายเวรก็จะส่งกระแส เต็มที่ให้เราร้อนรนทนไม่ได้ทำงานอยู่ก็อยากจะออกจากงานทำงานอยู่ดีๆเพื่อนร่วมงานก็นิสัยไม่ดีทำงานอยู่ดีๆหัวหน้างานก็มาเพ่งเล็งคือพูดง่ายๆว่า ถาถมกันมาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าดาวจะย้ายราศีแล้ววันที่8เมษายนใช่ไหมช่วงนี้เป็นช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยจะเล่นงานชาวราศีมีนเต็มๆเลยนั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องตั้งรับด้วยสติ อย่างดีนะถึงจะเขาเรียกว่ารอดพ้นจะไปเที่ยวที่ไหนก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะจะไปทำอะไรที่มันเสี่ยงนะครับก็เลี่ยงซะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเข้าทั้งเพชฌฆาตฤกษ์และเป็นจุดที่รุนแรงเหตุผลที่ผมเองต้องอินด้วยเพราะผมเองก็ชาวราศีมีนเหมือนกันผมนี่ระวังทุกรอบด้านเลยจะพูดจะทำจะคิดจะอะไรยังไงผมระมัดระวังหมดเลยเพราะว่ารู้ว่าดวงดาวมันเดินไม่ดีนะครับแล้วทุกครั้งที่ดาวใหญ่ย้ายราศีนะมันเป็นเหมือนช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรเขามีโอกาสแค่ช่วงนี้เท่านั้นที่เขาจะมาเล่นงานเรานะครับนั่นหมายถึงว่าเราเองก็ต้อง คุ้มครองตัวเองนะถ้าคนไหนชอบสวดมนต์ไหว้พระก็ให้สวดคาถาชินบัญชรบ่อยๆสวดคาถามหาเมตตาใหญ่บ่อยๆเป็นการป้องกันภัยก่อนที่ เขาเรียกว่าคือเวลาดาวย้ายทิ้งทวนเนี่ยมักที่จะมี เรื่องที่ไม่ค่อยดีบางคนเนี่ยดวงชะตาถึงคลาดอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่ค่อยให้คุณต้องระมัดระวังให้มากๆแต่อย่างที่ผมบอกก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากเพราะว่าถึงแม้จะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์ก็เถอะแต่ไม่ได้เกาะนวางพิษนะคนที่จะต้องระมัดระวังจะมีแค่คนที่มีดาวพระราหูเป็นกาลกินีนะครับเพราะว่าเรือนนี้จะกลายเป็นกาลกินีกับคนที่มีดาวพฤหัสเป็นกาลกินีถึงจะเกิดเอฟเฟกต์นะครับหนักหน่อยนะก็อยู่เฉยๆจะทำอะไรยังไงก็ ให้ระมัดระวังมากเป็นพิเศษแค่นั้นก็จะไม่มีปัญหานะส่วนใหญ่แล้วเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะตกวินาศเนี่ยจะส่งผลให้เราทำอะไรขาดความรอบคอบนะแล้วมันก็จะเกิดเรื่องไม่ค่อยดีนะ อันนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับด้วยความปรารถนาดีจากผมนะฮะผมเองก็เป็นชาวราศีมีนเหมือนกันเลยค่อนข้างจะรู้เรื่องราวนะครับกับ ดาวของราศีมีนพอสมควรนะครับก็ให้ระมัดระวังไว้นะหาโอกาสทำบุญนะลงท้ายด้วย19นะแล้วแต่เราเลยจะอะไรก็ได้นะครับ119 1,019 หรือ19 บาทนะครับก็จะเป็นการแก้เคล็ดเป็นในลักษณะต่างๆเนาะอ่ะแล้วเรามาดูกันนอกจากดาวพฤหัสแล้วนอกนั้นดีงามหมดเลยสำหรับชาวราศีมีนเนาะก็คือวางตัวให้ดีวางตัวให้เหมาะสมปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับเอาละเรามาดูกันต่อดาวต่อไปนะฮะ ดาวพระอาทิตย์นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะอริก็แปลว่าอุปสรรคหนี้สินสิ่งอึดอัดใจสิ่งไม่สบายใจเอาเป็นว่าอะไรที่เราไม่ชอบก็คืออรินั่นเองนะเอาละอรินะครับวิ่งเข้ามาอยู่ในราศีกุมนะในวันที่1นะจนถึงวันที่14ก่อน นะการที่ดาวเจ้าเรือนอริไปตกภพวินาศเนี่ยอันเนี้ยถือว่าดีนะแต่การที่อริไปกุมกับตนุรักเราก็แปลว่าเรื่องยุ่งยุ่งเกี่ยวเรื่องของคดีความยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของความอึดอัดใจนะยังคงเกิดอยู่ยังคงต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตอยู่พอสมควรแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับความร้ายของดาวพฤหัส กับดาวพระอาทิตย์ก็ไม่ได้ร้ายแรงเพราะว่าเป็นคู่มิตรกันเวลาเจออะไรยังไงหนักๆก็สามารถผ่านพ้นไปได้แต่แค่อย่าประมาทเท่านั้นเองนะอรินะครับไปวินาศถ้าบางคนนะครับก็สามารถ ไม่มีศัตรู นะครับปราศจากศัตรูศัตรูเลิกลาไปศัตรูถอนความถอนคดีอะไรประมาณนี้นะครับได้เหมือนกันนะก็ถือว่าโอเคนะครับนะภพเสียอยู่ในเรือนภพเสียนะแต่หลังจากนั้น ต้องระมัดระวังเอาละตอนที่อยู่ในราศีกุมจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับจะเป็นในช่วงของวันที่1ถึงวันที่4เนี่ยอันเนี้ยดีเข้าเทวีฤกษ์ไม่มีปัญหานะและเข้านวางปุกเอกด้วยตรงนี้ให้คุณเลยนะ ส่วนวันที่5ถึงวันที่14ไม่ค่อยดีอันนี้คือเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะครับไม่ค่อยดีนะแล้วก็ไปเจอกับดาวพฤหัสด้วยนะที่เป็นเพชฌฆาตฤกษ์เหมือนกันก็เท่าว่าอยู่ในภพเรือนฤกษ์ที่ ไม่ค่อยดีนะเวลาตัดสินใจอะไรยังไงต้องรอบคอบมากกว่าเป็นพิเศษนะก็เขาเรียกว่าลดละเลิกปล่อยวางนะก็จะไม่มีปัญหาไม่ยึดติดแค่นั้นเองนะก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้ายังยึดติดนู่นนี่นั่นเนี่ยแหละมันจะมีปัญหาเนาะเช่นอะไรยึดติดในเรื่องบางคนเขามาหมิ่นเกียรติอย่างเงี้ยอ้าวยึดกิจอาทิตย์เป็นดาว อะไรอ่ะราชสีห์เป็นดาวคนใหญ่คนโตเป็นดาวระดับหัวหน้างาน คนมาลบหลู่เกียรติเราไม่ได้เลยนะอะไรประมาณนี้เพชฌฆาต ตัดสินใจโดยขาดการ ไตร่ตรองยังคิดก็จะมีปัญหาได้เพราะภพวินาศเป็นภพที่ตามความหมายเลยวินาศวินาศแปลว่าสูญสิ้น นะก่อปราสาททรายมาอย่างดีเลยกำลังจะเสร็จแล้วเอาละคลื่นซัดวินาศหมดเลยนะประมาณนี้เนาะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะเอาละนะฮะหลังจากนั้น ดาวเจ้าเรือนอรินะมากุมลัคนา นะอริกุมลัคนาในวันที่15มีนาเวลา 2:17 น.
คำว่าอริถ้าเราใช้ ในแง่ดีก็คือว่ามีการพัฒนาตน นะครับเป็นการฝึกตนนะเรียนรู้จิตใจตนนะถ้าบางคนเนี่ยมีจริตเรื่องของโทสะเยอะอีโก้เยอะถือตัวถือตนเยอะนะถ้าบังเอิญมาจากภพดีเรือนเด่นทักษะดีเช่นเป็นมนตรีเป็นเดชเป็นสีเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาก็ทำให้เราเองเนี่ยฝึกตนฝึกจิตมองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของความ ตรงไปตรงมานะมีเมตตา เขาเรียกว่ารักษาสิทธิเสรีภาพของแต่ละคนก็อยู่วันแบบปองดองได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดบังเอิญอาทิตย์ดันกลายเป็นกาลกิณีอันนี้จะหัวร้อนจะยึดมั่นถือมั่นนะครับเขาเรียกว่ารักเกียรติรักศักดิ์ศรีนะเนี่ยบางครั้งเสียหายเพราะการรักเกียรติรักศักดิ์ศรีก็เยอะด้วยนะอันนี้ต้องระมัดระวังถ้าเรารู้สึกว่าเราหัวร้อนเรารู้สึกว่าไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ต้องหยุดแล้วต้องเดินหนีแล้วนะครับต้องเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับจุดที่ต้องระมัดระวังนะฮะก็จะเป็นในช่วงของวันที่18จนถึงวันที่21เราจะเข้านวังพิษนาคอันนี้ไม่ค่อยจะให้คุณนะจุดให้คุณจะเป็นในวันที่28นะครับจนถึงวันที่31เราจะเข้านวังปุเอกราชาฤกษ์ถ้าจะทำอะไรยังไงช่วงนี้ดีกว่านะก็2ดาวที่พูดไปนะครับก็เป็นจุดที่ให้เราต้องระมัดระวังเดี๋ยวต่อไปนะครับดาวที่จะให้คุณก็มาแล้วคือดาวอังคารเนี่ยแหละนะฮะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยยอดปรารถนาเลยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพคนอุปถัมภ์ค้ำจุนความสำเร็จ นะสิ่งดีงามสิ่งประเสริฐนะความอบอุ่น ลักษณะต่างๆเอาละดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนลาภะก่อน นะ การเงิน เขาเรียกว่ากระดุมพระ ไปลาภะก็แปลว่าเงินงอกเงย นะโชคลาภมากมายความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินในลักษณะต่างๆต้องยกให้ชาวราศีมีนเลยนะเพราะการที่การเงินเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งลาภะแล้วได้ตำแหน่งมหาอุดที่แปลว่าสูงส่งอังคารโยกหลังก็คือความขยันขันแข็งการเรียนรู้การศึกษาการทำให้มันมีการทำให้มันเป็นทำให้ชาวราศีมีนประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของรายได้ลาภผลดาวอังคารเป็นตัวแทนความขยันนอนเฉยๆไม่ได้ นะต้องออกแรงต้องขยันต้องทำนะฮะถึงจะได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองเงินตาสิ่งที่ปรารถนานะครับอีกภพเรือนหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโทษทีอีกภพเรือนเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะที่แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนก็มาเป็นเรือนลาภะนะก็แปลว่าเป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมากคุณมีสินค้าคุณมีผลิตภัณฑ์อะไรคนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณขายของอะไรก็มีคนที่จะช่วยเหลือนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรยังไงก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยคุณอันนี้แหละถือว่าสุดยอดแล้วนะสุภราภะในพื้นดวงเดิมนะชาวราศีมีนนะแล้วคุณมีดาวอภะอังคารนะมาอยู่ในราศีมังกรเนี่ยชีวิตนี้ทั้งชีวิตคุณเนี่ยจะมีคนคอยโอบอุ้มดูแลนะแต่ต้องไม่สัมพันธ์การกินีนะ นะครับดาวไม่เดินวิกลจริตพักมนเสิร์ตนะแล้วก็ไม่ไปอยู่ในเรือนกาลกินีด้วยนะแล้วไปเจอคู่มิตรด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหบอกได้เลยว่าชาวราศีมีนคนไหนที่มีดาวพระอังคารอยู่ตำแหน่งนี้ในพื้นดวงเดิมเนี่ยเขาเรียกว่าเฮงปังปุริเยเลยกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับยินดีด้วยนะก็ถือว่าเป็นดาวเดินดีครับนะ รวมทั้งความรู้ความสามารถนะสุภาพนะยังรวมทั้งความรู้ความสามารถศักยภาพของเรานะก็นำพามาซึ่งโชคลาภความสำเร็จนะดาวอังคารตัวนี้ถือว่าโดดเด่นมากนะส่งผลให้นะครับชาวราศีมีนประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของรายได้ลาภผล เป็นอย่างดีนะเอาละนะฮะต่อไป นะครับดาวพระพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง นะครับโอเค อาจจะไม่ค่อยดีในช่วงของวันที่2ถึงวันที่17นะเพราะดาวเจ้าเรือนพันธุ นะครับตกภพวินาศนะพันธุวินาศก็แปลว่าความอึดอัดส่วนใหญ่ก็อึดอัดเกี่ยวที่ทำงานเนี่ยแหละเพราะไปกุมกับดาวพฤหัสที่เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ นะครับแล้วก็พอพันธุเข้ามาปุ๊บใช่ไหมมันไม่มีความสุขนะครับเกี่ยวกับที่ทำงานไม่มีความสุขกับการดำเนินชีวิตไม่มีความสุขหลายๆอย่างก็อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าขอให้มีสติ นะครับและดาวพระพุธตกวินาศอย่างนี้ระวังคำพูดคำจาเอกสารสัญญาการสื่อสารคนจะเข้าใจผิดถูกคนนินทาว่าไร้ลับหลังนะเขาไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่า ใครทำกรรมอะไรไว้เดี๋ยวเขาก็ได้รับของเขาเองเนี่ยเราไม่ต้องไปอะไรยังไงเท่าไหร่นะแต่ขอให้รู้ไว้ว่า ดาวเนี่ยเข้าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะแต่ก็แป๊บเดียวนะครับในวันที่2จนถึงวันที่17เท่านั้นเองนะจะทำอะไรต้องระมัดระวังนะครับอีกภพเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนคู่ครองตกวินาศนะครับ นะในกรณีที่ดาวพระพุธเป็นกาลกินีนะมักที่จะ มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของความขัดแย้ง นะครับกับที่บ้านขัดแย้งกับคู่ครองขัดแย้งกับ ญาติพี่น้องในลักษณะต่างๆเนาะนะครับปัตตานีไปวินาศเนี่ยก็แปลว่า เสียหายนะครับที่มีสาเหตุมาจากคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา นะครับถ้าเกิดคู่ครองเรานะถ้าทำอะไรยังไงที่มันขาดความรอบคอบยังไงเราต้องเตือนต้องบอกไว้นิดนึงนะครับนะแล้วก็แฟนเราบางครั้งก็อาจจะไม่เข้าใจเราในช่วงนี้นะฮะในลักษณะต่างๆนะแล้วก็บางครั้งแฟนเราอาจจะดำเนินวิถีชีวิตแปลกๆดำเนินวิถีชีวิตที่สร้างความลำบากอึดอัดใจให้เรานะไอ้ตรงนี้เป็นช่วงที่เราต้องอยู่ในจุดที่เราต้องอดทนนะครับก็ถ้าสำหรับคนที่จะแก้เคล็ดตรงนี้นะถ้าเกิดว่าตัวของคุณเองเนี่ย มีบ้านหลายหลังก็ แยกกันอยู่ก่อน แยกกันแค่หลักอาทิตย์2อาทิตย์ นะครับหรือถ้าไม่มีก็อยู่ห้องเดียวกันก็คนละห้องนะครับนะหรือถ้าแบบน้อยสุดเลยก็คือเอาหมอนมากั้น นะฮะอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้ส่วนหนึ่งเพราะการที่เราทำอย่างเงี้ย มันเป็นการส่งกระแสว่าเราเองเนี่ยนะครับพร้อม นะที่จะประนีประนอมนะบางครั้งแฟนเราเขาเห็นพฤติกรรมอย่างนี้ว่าเราแคร์เกี่ยวกับในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกอย่างเนี้ยเวลาเขาจะวีนหรือเขาจะโมโหเนี่ยเขาก็จะมีความเกรงใจขึ้นเขาก็จะร่วมกันประคับประคองให้ชีวิตคู่เนี่ยไม่มีปัญหานะในกรณีของคนที่ดาวพุธเป็นกาลกินีเนี่ยอันนี้จะแรงนิดนึงเพราะจะอยู่ทั้งปีเลย นะเพราะทั้งพันธุทั้งปัตตานีแต่ว่าภพเรือนจะ แยกลีลากันไปว่าไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนนะฮะแต่ณตอนนี้นะ2ถึงวันที่17นะครับเกี่ยวเรื่องของคู่ครองเกี่ยวเรื่องของความรักยังเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าถึงแม้จะดาวเข้าภพวินาศแต่ไปกุมกันยังไงมีปัญหากันเนี่ยไม่เลิกลากันหรอกนะครับเพียงว่า ช่วยแก้กันนะบางครั้งมันเสียค่าใช้จ่ายเยอะไงบางทีแฟนไปทำเรื่องทำราวอะไรไว้นะเราไม่ได้เลิกกันนะเพียงแต่ว่าเราต้องไปใช้หนี้ให้เขาอย่างเงี้ย นะเราต้อง ไปทำอะไรที่เราไม่ได้ทำเองเกิดจากแฟนเราอย่างเงี้ย นะมันก็จะทำให้อึดอัด นะถ้ามีอะไรก็คุยกันอะไรเงี้ยจะขยับขยายทำอะไรในช่วงนี้ เบรกไว้ก่อนนะครับหยุดไว้ก่อนนะครับถือว่าจะดีกว่านะที่ผมย้ำกับชาวราศีมีนเยอะก็เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับผมเป็นชาวราศีมีนด้วยส่วนหนึ่งนะครับ2ดาวใหญ่กำลังจะย้าย นะย่อมเกิดการทิ้งทวนย่อมเกิดกระแสตีกลับนะครับมากกว่า2เท่า3เท่านะเรามีโอกาสได้มาดูดวงแล้วเรามีโอกาสที่ติดตามช่อง นะครับที่ผมเนี่ยอธิบายดาวละเอียดยิบเลยนะครับอาจจะเสียเวลานานหน่อยนะแต่ฟังไว้เนี่ยมีประโยชน์แน่นอนนะฮะเราจะได้ไม่ต้อง ประมาทนะครับ ในหลายๆอย่างเนาะก็ให้เรามาระวังไว้นะครับเอาละหลังจากนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิเดินดีแล้วนี่ปัตตนิกุมลัคนาโอ้โหอันนี้ถือว่าดีแล้วล่ะนะฮะ การที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิกุมลัคนาดาวเจ้าเรือนพันธุกุมลัคนาเนี่ยก็ส่งเสริมนะให้เจริญก้าวหน้าในลักษณะต่างๆเนาะก็บางคนเองก็มีความชื่นอกชื่นใจขึ้นเกี่ยวเรื่องของความรักนะมีการเอาอกเอาใจให้เกียรติซึ่งกันและกันในลักษณะต่างๆเนาะคนเป็นโสดคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมี สาวๆหนุ่มๆนะครับแวะเวียนเข้ามาขายขนมจีบในลักษณะต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในหลายๆอย่างแล้วแต่ก็อย่าเพิ่งวางใจมากนักนะครับเพราะว่าดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเองเนี่ยนะฮะ ดาวพระอาทิตย์ท่านมาจากเจ้าเรือนอริไปกุมกับดาวเจ้าเรือนคู่ครองยังไงก็ยังมีเรื่องของกังวลเข้ามานะครับและดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เขาห่างกันไม่เกิน3ราศีนั่นหมายถึงว่าชาวราศีมีนก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวกับเรื่องนี่แหละครอบครัว นะครับภาระนะลักษณะต่างๆเนี่ยนะครับอยู่เนืองๆนะก็ให้วางแผนรับมือไว้ในลักษณะต่างๆนะก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับนะอะไรประมาณนี้เนาะเอาละนะฮะตอนอยู่ในราศีมีนจะย้ายไปในวันที่18เวลา 16:03 น.วันที่18ถึงวันที่19เขาเพชฌฆาตฤกษ์ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะเกี่ยวเรื่องของการตัดสินใจ วันที่20จนถึงวันที่27เข้าราชาฤกษ์นะอันนี้ให้คุณแล้วนะวันที่28ถึง31เข้าสมโนฤกษ์ก็ฤกษ์กลางๆนะจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่20ถึง21เนาะเราจะเข้านวังพิษนาคอันนี้ต้องระมัดระวังวันที่25จนถึงวันที่27เข้านวังปุกเอกราชาฤกษ์เลยอันนี้ให้คุณกับดวงชะตาเนาะก็จะชื่นใจเกี่ยวเรื่องของความรักก็ช่วงนี้แหละตอนเข้านวังปุกเอกในลักษณะต่างๆเนาะเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับดาวพระศุกร์ นะครับ ดาวพระศุกร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนสังคม นะเพื่อนฝูง นะคนสนิทคนใกล้ชิดอีกภพเรือนในราศีตุลเราเรียกว่าภพมรณะนะเอาคำว่ามรณะก่อน นะมรณะลาภะก็แปลว่าได้อะไรมาแบบฟุกๆได้อะไรมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้มรดกได้สินไหมทดแทนนะแล้วมาเจอดาวอังคารที่เป็นคู่มิตรด้วยนะอันนี้ถือว่าให้คุณนะครับก็ถือว่าดีแต่ บางคน ดาวพระศุกร์ปีนี้ดันเป็นกาลกินีพลิกเลยนะแปลว่าตัวของเราเองนะมรณะเป็นลาภะก็แปลว่ามีคนมาเบียดเบียนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตราต้องไปคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจูนเกี่ยวในเรื่องของคดีความนะของคนสนิทคนใกล้ชิดนะหรือต้องไปค้ำประกันให้เขาหรือต้องไปอะไรให้เขานะพวกค้ำประกันนี่หยุดไปเลยนะไม่ต้องนะฮะ ถ้าจำเป็นจริงๆก็อาจจะเขาขอยืมสัก100,000อาจจะให้เขา10,000แล้วก็จบกัน นะไม่ต้องคืนเอาไปเลยไปหาเพื่อน คนอื่นต่ออย่างนั้นดีกว่านะเพราะว่ามรณะลาภะเนี่ยมันแปลว่า ถูกเบียดเบียนเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตราในลักษณะต่างๆเนาะแล้วดาวพระพุธ เข้าทั้งวินาศ พันธุเข้าวินาศในช่วง วันที่2ถึงวันที่17เนี่ยช่วงนั้นยิ่งทำธุรกรรมไม่ได้เลยนะต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่ง นะครับก็ประมาณนี้นะแต่จุดดีถ้าไม่เป็นการกินีจะให้คุณละ สหชลาภะก็แปลว่ามีเกณฑ์ที่เราจะ ได้รับผลดีจากสังคมคนหมู่มากถ้าเราเป็นคนที่มีชื่อเสียงเราเป็นคนที่มีศักยภาพนะเราจะขายอะไรยังไงก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ ทำอะไรก็ได้ให้เขารู้ว่าเราขายอะไรสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรอะไรประมาณนี้นะมันจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการสื่อสารโซเชียลต่างๆนะขายออนไลน์นะทำให้เกิดเงินเกิดทองเจอดาวอังคารที่เป็นดาวคู่มิตรกันด้วยนะพระศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะดาวพระศุกร์กับดาวอังคารเป็นคู่มิตรกันแล้วมาจากภพดีเรือนดีมาจากเจ้าเรือนการเงินมาจากเจ้าเรือนความสำเร็จก็จะส่งผลให้ชาวราศีมีนนะครับมีโชคลาภมากมายนะครับเกี่ยวเรื่องของ สังคมคนหมู่มากเกี่ยวเรื่องของการเงินต่างๆอันนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยนะถือว่าดีมากนะแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวย้ำความสำเร็จเลยคือดาวพระเสาร์30 ปีกลับบ้านครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้นะในรอบ30 ปีนะครับเข้านวางปุเอกนะเกาะนวางจันทร์เกาะตียางพระพุธนะครับซึ่งถือว่าให้คุณกับดวงชะตา นะก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นะโดดเด่นเกี่ยวเรื่อง ของ ลูกหลานบุตรหลานผู้ใต้บังคับบัญชานะคอยสั่งส่งเสริมให้ขายของได้ดีผลิตภัณฑ์ได้ดีลูกน้องก็ช่วยเหลืองานในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวอะไรต่างๆนะแล้วเข้านวางปุกเอก30 ปีมาครั้งหนึ่งคือช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวพระเสาร์ให้คุณเต็มที่เลยนะครับนะ ดาวศุกร์สว่างมากนะถือว่าเป็นจุดที่นะครับให้คุณกับดวงชะตานะถ้าดาวพระเสาร์ไม่เป็นกาลกินีชาวราศีมีนจะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภความสำเร็จคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีไอเดียจินตนาการนะทำให้เกิดเงินเกิดทองทำให้สามารถ make money มีจินตนาการในลักษณะต่างๆเลยนะถือว่าตรงเนี้ยถือว่าดีแล้วมาจากภพเรือนดีหมดเลยมาจากเจ้าเรือนการเงินมาจากเจ้าเรือนความสำเร็จมาจากเจ้าเรือนพันธุและมาจากเจ้าเรือนลาภะก็บอกได้เลยว่านะครับแจ่ม นะครับดีงามเนาะยิ่งถ้าเกิดดาวพระเสาร์เป็นสีด้วยแล้วก็เป็นมนตรีเป็นเดชด้วยแล้วก็โอ้โหได้แบบว่าสุดๆเลยและในพื้นดวงเดิมพระเสาร์เราไม่เสียด้วยนะไม่สัมพันธ์การกินี ไม่พักไม่บนไม่เสิร์ชดาวเดินวิกลจริตไม่สัมพันธ์ดาวคู่ศัตรูนะไปสัมพันธ์ดาวคู่มิตรเนี่ยอันนี้ก็เฮงเลยปังเลยจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเลยนะก็ประมาณนี้นะครับเอาละนะฮะต่อไปนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังก็คือพระราหู นะครับ ดาวพระราหูเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งเพราะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะวินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสหชะนะเสวยโจโรเลิกนะ1 ถึง 29อันเนี้ยก็ต้องบอกว่ายังเป็นจุดที่ เราต้องระมัดระวังนะเกี่ยวเรื่องของ การคบเพื่อนฝูงสังคมคนหมู่มากมีการ เรียนรู้นะครับในลักษณะต่างๆคนไหนดีแล้วก็คบคนไหนไม่ดีแล้วก็ค่อยๆห่างออกมานะก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้เพื่อนฝูงสังคมลักษณะต่างๆได้นะหลังจากนั้นนะครับ มาอยู่ในราศีเมษอันนี้เขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ของจริง นะหนึ่งมาจากเจ้าเรือนวินาศ นะครับในวันที่30นะเวลา 2:24 เสวยโจโรเลอร์ มาจากเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในเรือนของการเงินนะ ราหูค้นทรัพย์มอดสัตวานะที่เขาว่ากันไปก็คือเกี่ยวเรื่องของการเงินรายได้ยังไงต้องอย่าประมาทมีการวางแผนบริหารจัดการเงินให้เป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนนะทำอะไรเนี่ยของจำเป็นเราค่อยซื้อนะครับไม่จำเป็นเราก็อย่าซื้อนะครับเพราะว่ามันจะมีอิทธิพลของความอยากได้เยอะมากชาวราศีมีนหลังจากดาวพระราหูย้ายนะโอเคภพเรือนอาจจะไม่ดีนะครับแต่พระราหูนำหน้าลัคนาก็ส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับมีไอเดียมีจินตนาการเกี่ยวเรื่องของการหาเงินในลักษณะต่างๆได้เช่นกันนะก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับและดาวพฤหัส นะฮะก็ไปอยู่ในเรือนของพระราหูด้วยนะครับก็อาจจะมีหัวพลิกแพลงนะฮะในลักษณะต่างๆทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดรายได้ได้เช่นกันนะก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับนะเอาละพระเกตในช่วงของเดือนนี้เข้าฤกษ์ดีหมดเลยนะฮะในวันที่1ถึง22มหัทโนแห่งฤกษ์ นะ23ถึง3เบ็ดทริโทนะครับเป็นฤกษ์ขอนะ1ถึง4เนี่ยเข้านวางปลูกเอกมหัทโนให้คุณ นะครับ23ถึง29เข้านวางปลูกเอกทริโทเห็นไหมพระเกศให้คุณเต็มที่แล้วก็ ไปเจอกับพระราหูทรงยศนะก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของเครดิตโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเงินนะมีทั้งค้นเงินเข้ามีทั้งเงินค้นเงินออกนะชาวราศีมีนให้ท่องคาถาเงินล้านเยอะๆนะหรือคาถาอะไรก็ได้ที่เกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะก็จะพลิกร้ายกลายเป็นดีได้นะแล้วดาวพระเกตเองยังไงสุดท้ายแต่ในช่วงเดือนนี้ก็ยังส่งเสริมกระตุ้นนะครับทำให้เกิดโชคลาภเพราะจะตามดาวพระอังคารมาที่อยู่ในเรือนลาภะนะก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีอะไรฟุกเซนจะแม่นนะอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าได้อยู่นะครับเอาละนะฮะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณ สนับสนุนช่องของอาจารย์เกตเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตกแต่งบ้านตกแต่งโรงแรมนะฮะก็สามารถติดต่อไปที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ 062 947 4428 นะครับผมครับสวัสดีครับ